ด่วนปริศนาพระอาจารย์ชัยชนะปริศนาเก่าแก่สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปริศนาพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ชัยชนะมาฝากทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับตอนบ่ายๆเลยนะฮะที่จังหวัดขอนแก่นนะครับที่จังหวัด ที่วัดใหม่ชัยชนะนะฮะนะครับ ก็มีนะครับการนะครับก่อสร้างซึ่งจะเป็นเหมือนกับรูปนะครับทรงม้าตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อก่อสร้างให้ประชาชนหรือลูกศิษย์ลูกหานะครับเข้าไปนะครับสักการะบูชาหรือเยี่ยมชมนะครับท่านผู้ชมครับ ก็สามารถนะครับเข้าไปเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับที่วัดใหม่ชัยชนะที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับก็ต้องยกการ์ดสูงๆนะครับที่นั่นก็มีมาตรการการป้องกันนะครับการระบาดของโควิดอยู่ในขณะนี้นะฮะก็คือนะครับใส่ผ้าปิดจมูกนะครับล้างเจลนะครับด้วย เจลแอลกอฮอล์นะครับล้างมือนะครับรักษาระยะห่างนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปดูปริศนาธรรมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพามาดูรอบบริเวณนะครับวัดกันก่อนนะครับและนี่ก็คือทางที่จะเดินเข้าไปข้างในนะครับก็ถือว่ามีประติมากรรมนะครับฝาผนังนะครับการจัดแสดงนะฮะแล้วนี่นะครับก็คือนะครับที่จะเป็นเหมือนกับ พระบรมรูปนะครับทรงม้านะครับที่กำลังเริ่มก่อสร้างนะฮะที่นั่นนะฮะสำหรับผู้มีจิตศรัทธานะครับก็เข้าไปที่วัดได้เลยนะครับสำหรับท่านที่จะร่วมบุญร่วมสร้างนะครับท่านผู้ชมครับก็ กำลังนะครับเดินหน้าไปนะครับเรื่อยๆนะครับการก่อสร้างนะท่านผู้ชม ปริศนานะครับก็ถือว่าเป็นปริศนาที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับสำหรับปริศนาที่นี่นะฮะ ก็ถือว่ามาแต่รุ่นแรกๆนะฮะท่านผู้ชม ก็นะครับความเชื่อนะครับก็อยู่คู่กับสังคมไทยมาแต่ช้านานนะครับอันนี้ก็ นะครับก็ขึ้นอยู่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลเลยนะครับเอานะครับเดี๋ยวผมพามาดูภาพประติมากรรมนะครับของร.9นะครับที่ติดฝาผนังนะครับภาพต่างๆนะครับการทรงงานนะครับในแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะพื้นที่กันดารหรือนะครับเหนือใต้อีสานออกตกนะครับร.9ของเรานะครับก็ได้เดินทางไปทุกที่นะครับเพื่อประชาชนของท่านนะครับให้อยู่ดีกินดีนะฮะท่านผู้ชมต่อมานะครับมาดูนี่ครับเป็นภาพนะครับครั้งก่อนที่พระอาจารย์นะครับทำ พิธีนะครับผมก็ไม่พลาดที่จะนำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะท่านผู้ชม สำหรับปริศนานะครับก็ถือว่ามาดีกันเลยทีเดียวนะครับคำแปลนะครับที่ พระอาจารย์นะครับปล่อยมาให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับและก็ยังมีนะครับฝันหวานพรุ่งนี้นะครับที่พระอาจารย์นะครับก็จะปล่อยออกมานะฮะท่านผู้ชม เอาละครับมาดูนะครับปริศนาในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะครับก็มีคำว่า 2 นะครับ เหมือนกับเลข 8 นะครับแล้วก็เท่ากับ 16 นะครับ ก็วิเคราะห์ออกนะครับก็คือนะครับตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะพามานะครับวิเคราะห์และแปลนะครับดึงตัวเลขออกมานะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดี